จักรยานในอ่างเก็บน้ำเนี่ยผมลงเรือวันนั้นนะลงกับ กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่น สวยมากนะสวยจริงๆแล้วก็ทำเอาเรือล่องได้เลยนะครับเอาเรือจะเป็นเรือแคนูหรือเรือพายหรืออะไรก็แล้วแต่จักรยานน้ำก็ได้นะแล้วก็ทำอาจจะทำเป็นโฮมสเตย์ให้อบตให้ท้องถิ่นร่วมภาครัฐเอกชนนะครับเพื่อแก้ไข ปัญหาเศรษฐกิจของจังหวัดสุรินทร์ซึ่งใน ปีนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมดูรายงานการประชุมเมื่อ ปีที่แล้วมีการประชุมเพียงครั้งเดียว นะถือว่ามีเป็นการประชุมน้อยมากนะฮะระหว่างความร่วมมือภาครัฐกับเอกชนเนี่ย อยากจะให้มีการประชุมนะฮะเพราะว่าลำพังภาครัฐเนี่ยก็อยากจะทราบ ความต้องการของภาคเอกชนด้วยนะครับในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยเพราะว่าการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการค้าการลงทุนความมั่นคงอะไรหรือปัญหาที่เป็นนโยบายเร่งด่วน ของรัฐบาลก็ดีนะฮะเรื่องยาเสพติดเรื่องจำนำข้าวนี่มันสำปะหลังจะมาอีกนะครับแล้วก็หลายๆเรื่องนะครับที่เป็นเรื่องของความสงบเรียบร้อยการจัดระเบียบสังคมการจราจรในเมืองต่างๆเนี่ยนะฮะอันนี้ก็อยากจะได้ได้รับเสียงสะท้อนนะครับจากภาคเอกชน เราคิดว่าเราต้องคงจะต้องร่วมมือกันนะในการแก้ไขนะครับส่วนใดส่วนหนึ่งคงจะทำงาน ไปฝ่ายเดียวคงไม่ได้นะครับในในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าหลายหน่วยงานบางทีก็มีงบประมาณของตัวเองบางทีก็มีบุคลากรมีนโยบายของตัวเองไม่เหมือนกันนะครับก็ แล้วก็แต่ละกระทรวงทบวงกรมเนี่ยก็ยังมีนโยบายของตัวเองอีกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นผมคิดว่าถ้ามีการประชุมบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพื่อจะได้สะท้อนสภาพปัญหา อุปสรรคต่างๆแล้วก็มาร่วมมือกันแก้ไขนะครับก็ มาอยู่สุรินทร์ได้ผมแป๊บๆเกือบสามเดือนแล้วนะฮะไวไวมากนะรู้สึกเพิ่งมาแป๊บเดียวเองเนี่ยไปมาอยู่ได้สามเดือนก็พยายาม ไป ตรวจพื้นที่นะฮะไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านไป ออกโครงการต่างๆนี่ผมเหลือไม่เกินสามอำเภอผมไปครบหมดแล้วนะอีกสามอำเภอความจริงก็ผ่านผ่านไปแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าไปลึกๆนะครับเพราะนั้นก็ ไปมาเกือบจะหมดแล้วทั้งสิบเจ็ดอำเภอนะพื้นที่ชายแดนก็ถือโอกาสไปเยี่ยมพี่น้องตำรวจทหารชายแดนนะครับแล้วก็เอา เครื่องอุปโภคบริโภคไปแจกเท่าที่จะทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการประชุมที่ได้เชิญท่านมาครั้งแรกนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราได้มีการปฏิบัติเนี่ยตาม มติครม.นะครับ เร็วๆนี้ผม การประชุมกรอเนี่ยก็มี มตินะฮะมติที่ประชุมของกรอชุดใหญ่เลยเนี่ยได้กำหนดเอาไว้เลยนะครับว่าให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาทาง เศรษฐกิจของจังหวัดและก็กลุ่มจังหวัดกลุ่มจังหวัดของเรานะ ทุกท่านก็คงทราบแล้วเราอยู่ในกลุ่ม สุรินทร์บุรีรัมย์ ชัยภูมินะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็นครราชสีมานะครับเราคงจะต้องเตรียม เตรียมพร้อมพอสมควรนะตอนนี้หลายท่านคงได้สดับรับฟังนะหรือติดตามข่าวการประชุมครม.สัญจรนะครับ ก็เพิ่งจะเสร็จที่ อุดรนะครับภาคอีสานเหนือเนี่ยอุดรนะครับเดือนหน้าก็จะไปที่ ภูเก็ตนะครับประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรเนี่ยนะที่ภูเก็ตแล้วก็ผมคิดว่าเดือนเมษาเนี่ยก็เหลืออีสานใต้แล้ว นะครับเหลืออีสานใต้ทางเหนือก็ไปมาแล้วไปที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็แต่ละจุดจังหวัดกลุ่มจังหวัดเนี่ยก็เตรียมงบเตรียมโครงการต่างๆไว้มากมายเลยก็โดยการระดมความคิดอย่างเงี้ยฮะว่าเราจะ แก้ปัญหาอย่างยั่งยืนยังไงนะครับก็มันก็ต้องเอา ยุทธศาสตร์ของเราเป็นตัวตั้งนะครับของจังหวัดของเรารวมทั้งกลุ่มจังหวัดอย่างที่ผมเรียนให้ให้ท่านทราบสี่จังหวัดกลุ่ม นครชัยบุรีเนี่ยนะครับสี่จังหวัดเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ ก็ต้องเอามาเป็นตัวตั้งของจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นทุกท่านก็คงทราบนะครับว่าเรื่องของ เกษตรอินทรีย์เป็นเลิศเปิดประตูสู่สากลอย่างเงี้ยนะฮะเราก็แปลงจากยุทธศาสตร์มาเป็นประเด็นยุทธศาสตร์ต่างๆนะครับทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐานทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเรื่องความมั่นคงอะไรเงี้ยอันนี้ทุกท่านก็คงจะ ทราบอยู่แล้วนะครับก็แตกมาเป็นแผนงานโครงการกิจกรรมในแต่ละปีก็ได้รับงบประมาณมากบ้างน้อยบ้างไม่เท่ากันงบประมาณตาม นะครับบางปีก็ไปเน้น เรื่องของแหล่งน้ำบางปีก็ไปเน้นเรื่องของไหมอะไรเงี้ยบางปีก็เน้นเรื่องของการท่องเที่ยวหรือบางปีก็เน้นเรื่องของความมั่นคงชายแดนนะครับก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละจังหวัดแล้วก็กลุ่มจังหวัดที่จะพิจารณาโดยผ่านกบวคือคณะกรรมการบริหาร บูรณาการของจังหวัดนะครับอันนี้ก็เล่า background ให้ ให้ท่านฟังพอสังเขปนะครับแล้วก็ ในส่วนภาคเอกชนอย่างที่ผม ตั้งแต่มาอยู่สุรินทร์นะฮะเกือบจะสามเดือนเนี่ยก็ได้สดับรับฟัง ก็มีหลายเรื่องนะครับที่ภาคเอกชนเนี่ยต้องการจะทำนะครับแต่ก็ยังติดขัดอยู่ เช่นเรื่องของ การจะไปเป็นเมืองพี่เมืองน้องกับอะไรอ่ะ เมืองอะไรนะต้า ไม่ใช่ไอ้ของจีนนะอะไรนะต้าหลินเออต้าหลินนะครับอย่างเงี้ยผมไป เอ่อไปเปิดงานให้กับสมาคมมูลนิธิต่างๆสมาคมคนไทยเชื้อสายจีนของจังหวัดสุรินทร์หรือมูลนิธิสมาคมต่างๆเนี่ยก็จะมี คนไทยเชื้อสายจีนเยอะนะครับในจังหวัดสุรินทร์ของเราแล้วก็อีกหลายหลายจังหวัดก็เป็นอย่างนี้นะครับมีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมมีการตั้งศาลเจ้าสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับแล้วก็มีประเพณีอันดีงามนะครับช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสอะไรเงี้ยแล้วก็ความสัมพันธ์กับประเทศจีนดีมากแนบแน่นนะครับก็ เขาก็ค้างเอาไว้นะครับอยากจะไปเขามาเยี่ยมเราเรายังไม่เคยไปกับเขาก็โครงการก็หยุดชะงักมานานอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือว่าเอาแค่ความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่าง กัมพูชาเนี่ย ก็ทราบว่า เอ็ม โอ ยู ก็ยังไม่ได้เซ็นกัน นะยังค้างอยู่เลย นะครับยังค้างอยู่ผมดูเรื่องเดิมก็ค้างมาตั้งแต่สมัยผู้ว่าพูนศักดิ์นะครับค้างเอาไว้ยังไม่ได้เซ็น ซึ่งช่วงนั้นมันก็ยังไม่มีปัญหาไอ้มาตราสองเก้าหนึ่งอะไรนะยังไม่มีการตีความอะไรตอนนี้ก็เลยการเซ็นอะไรก็ต้องยากขึ้นนะครับเพราะมันติดขัดในแง่ของกฎหมายนะครับและขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรด้วยนะครับอันเนี้ย เอ่อเรื่อง หลายๆเรื่องนะครับเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยจังหวัดสุรินทร์ก็ มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ทั้งภาคประชากรนะครับภาคสังคมนะครับภาคเกษตรภาคการขนส่งโลจิสติกส์ค่อนข้างเร็วนะประชากรเดี๋ยวนี้ร่วมล้านสี่แล้วเร็วมากนะครับการขยายตัวของประชากร เร็วมากเพราะฉะนั้นการใช้พื้นที่ถนนหนทาง ความแออัดในที่อยู่อาศัยการวางผังเมืองถิ่นที่อยู่อะไรเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตามมานะครับเป็นเป็นธรรมดานะของการพัฒนาเนี่ยท่านที่ไหนมีความเจริญปัญหามันก็ต้องตามเข้ามานะครับอันเนี้ยมันก็ต้อง ช่วยกันนะครับช่วยกันระดมความคิดเนี่ยว่าทำอย่างไรเราจะ ขยายเมืองตรงไหนแก้ปัญหาจราจรจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะหรือจะย้ายเมืองใหม่สร้างศูนย์ราชการตรงไหนอะไรเป็นต้นนะครับเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำก็เช่นเดียวกันนะผมไปแถวท่าตูมชุมพลเนี่ยนะเมื่อก่อน แถวนั้นเป็นเขตทุ่งกุลาเลยนะครับชุมพลบุรี มหาสารคามร้อยเอ็ด ประมาณสามล้านกว่าไร่นะครับที่เป็นเขตทุ่งกุลาร้องไห้ ไปคุยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ผู้บริหารท้องถิ่นแถวนั้น เขาบอกโอ้โหเมื่อก่อนเนี่ยบอกทำไมเขาถึงเรียกทุ่งกุลาร้องไห้เขาบอกเดินแล้วมันหลงจริงๆนะเดินเนี่ยมันเวิ้งว้างไปหมดเหมือนอยู่ในทะเลทรายเพราะว่ามันไม่มีต้นไม้สักต้นเลยจะเอาตรงไหนเป็นจุด mark ว่าเราเดินมาตรงเนี้ยแล้วจะกลับไปเนี่ยกลับไม่ถูกแล้วมันไม่มีอะไรเป็นที่สังเกตเลยเพราะว่าสามล้านกว่าไร่แล้วลองคิดดูไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวนะครับเพราะนั้นมันก็หลงอยู่ในนั้นเดี๋ยวนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็ตำบลทุ่งกุลาเนี่ย ซึ่ง สอดคล้องกับชื่อทุ่งกุลาเนี่ยมันอยู่ใน สุรินทร์นะครับตำบลทุ่งกุลาเนี่ยอยู่ในชุมพลบุรีของจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็พื้นที่จากสามล้านกว่าไร่เนี่ยอยู่ในสุรินทร์มากที่สุดถึงหนึ่งล้านกว่าไร่ นะอันนี้ผมไปสำรวจมาแล้วนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็อุดมสมบูรณ์มากนะครับเราได้มีการพัฒนาแหล่งน้ำพัฒนาการ สร้างเขื่อน กักเก็บนะฮะ แหล่งน้ำต่างๆเนี่ยได้มีการพัฒนาขึ้นมาการทำการเกษตรภาคเกษตรปลูกข้าวหอมมะลิแถวนั้นมันก็มันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ขาดการพัฒนาเรื่องน้ำเท่านั้นเองนะพอมีน้ำเนี่ย การทำการเกษตรกรรมมันก็ตามมานะครับ ปลาเปออะไรอุดมสมบูรณ์ไปหมดไปงาน เทศกาลปลาไหลเนี่ยโอ้ปลาไหลตัวใหญ่ตัวสีทองนะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิต่อไร่นะครับก็สูงมากนะครับคุณภาพดีมีชื่อเสียงอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ ภาคเกษตรภาคเอกชนเนี่ยนะฮะเขาก็สนใจจังหวัดสุรินทร์เยอะนะครับผมขออนุญาตมาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก็มีนักลงทุนจากจีนเนี่ยนะครับมาหาผมสองสามครั้งแล้ว ก็จะเขามาสำรวจไวมากนะฮะเขาคง เขาก็ลงไปเนี่ยติดต่อพวกนายกอบตพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่แล้วก็ก็ทำเป็น วี ที อาร์ เนี่ยใส่คอมพิวเตอร์มาให้ผมดูเลยว่าเขาสนใจพัฒนาแหล่งน้ำตรงไหนบ้างมีที่ชุมพลบุรี มีที่ท่าตูมมีที่สีขอนะที่ชุมพลนี้ก็ เพิ่งไปเมื่อเร็วนี้ฮะ ทำการขุดโดยชลประทาน ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบไร่เกือบแปดร้อยไร่โอ้สวยมากเลยนะครับเลยจากศูนย์ช้างไปประมาณเก้ากิโลเมตรติดเขตติดต่อกับท่าตูมนะบ้าน บ้านตากลางตำบลกระโพนะครับเลยขึ้นไปทางเหนือก็ติดกับชุมชนชุมพลชุมพลบุรีเก้ากิโลเขาขุดประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบไร่ถึงแปดร้อยไร่สวยมากเลยครับพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยก็เลยมีความคิดว่าตรงเนี้ย เรามีโครงการปลูกป่าเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็ดีก็จะเอามาลงตรงเนี้ยช่วยกันบูรณาการกันทุกหน่วยนะครับทำปลูกป่าขึ้นมาเลยนะครับจะเอาไอ้พันไม้ต่างๆอะไรมาก็มาช่วยคิดกันระดมสมองกันนะครับเดี๋ยวก็เชิญประชุมหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเอาหาพันไม้มาแล้วก็ทำเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวมี เลนจักรยานในอ่างเก็บน้ำเนี่ยผมลงเรือวันนั้นนะลงกับ กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่น สวยมากนะสวยจริงๆแล้วก็ทำเอาเรือล่องได้เลยนะครับเอาเรือจะเป็นเรือแคนูหรือเรือพายหรืออะไรก็แล้วแต่จักรยานน้ำก็ได้นะแล้วก็ทำอาจจะทำเป็นโฮมสเตย์ให้อบตให้ท้องถิ่นดูแลนะครับตรงเนี้ยแล้วก็มีหลายพื้นที่ที่นักลงทุนของประเทศจีนเข้ามาดูเขาอยากจะทำเป็น ไอ้พลังงานแสงอาทิตย์อะนะครับทำเป็นพลังงานแสงอาทิตย์บนบนผิวอ่างน้ำเนี่ยนะครับโดยไม่ไม่ทำให้เกิด pollution เลยนะครับไม่เสียพื้นที่หนึ่งไม่เสียพื้นที่สองการติดตั้งไอ้โซลาร์เซลล์เนี่ยติดบนผิวน้ำติดง่ายมากนะเอามาประกอบกันนะพื้นที่ เจ็ดแปดร้อยไร่ก็ติดได้หมดเลยอยู่ที่เราจะวางแผนขนาดไหนแล้วก็ทำเป็นโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ขายให้ให้การไฟฟ้านะครับแล้วก็มันก็จะมี by-product อื่นๆตามมาอีกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็เขาบอกว่าโครงการเนี่ยเขาลงทุนให้ฟรีโดยมาแลกกับการซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ของเรา ซื้อหมดซื้อไม่อั้นนะซื้อข้าวหอมมะลินี่อันดับหนึ่งแล้วก็อาจจะซื้ออย่างอื่นที่เป็นผลผลิตรวมทั้งสินค้าโอท็อปด้วยอันนี้ก็เป็นข้อเสนอที่เขามาพบผมสองสามครั้งแล้วนะครับก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ต้องต้องต้องเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับอยู่ที่ว่าจะให้กระทรวงไหนเป็นคน ชงเรื่องขึ้นมานะวันนั้นก็ไปผ่านทางกรมพัฒนาที่ดินบางอันก็ไปผ่านทางกระทรวงทรัพย์อย่างเงี้ยนะฮะถ้ารัฐบาลเซ็น เอ็ม โอ ยู ปุ๊บแล้วแจ้งมาเนี่ยเราก็จะสนองนโยบายก็คือ มันต้องมันต้องมีนโยบายของรัฐบาลเพราะว่าโครงการลักษณะเนี่ยมันเกินเกินศักยภาพของจังหวัดนะก็เป็นเป็นพวกเมกะโปรเจกต์นะครับอันนี้เป็นต้นครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มีหลายๆพื้นที่อย่างเช่นท่านติดตามข่าวเมื่อเร็วนี้ก็ ชุมพลบุรีก็ไปขุดเจอน้ำมันใช่ไหมฮะไปเจอน้ำมันอีกอย่างเงี้ยนะครับวันนั้นเจอท่านนายอำเภอก็ถามเอ๊ะไปถึงไหนแล้วบอกว่ายังไม่ได้ขุดครับ
Raise our flag high, sky high, embrace the pride in our heart. ASEAN, we are born as one, looking outward to the world. For peace now go from the very start, and for prosperity to run. We dare to dream, we dare to share together for ASEAN. We dare to dream, we dare to share the way of ASEAN.